ทำไมซอมบี้ใน พับ จี Mobile ต้องกัดท่านี้อะ
ก็ถ้าซอมบี้กัดท่านี้ก็จะเมื่อยอะดิ
ถ้าทำแบบนี้ก็มีคนเขินนะดิ
ก็ถ้าทำท่านี้เขาก็คิดว่ากาดอะสิ ไม่ได้นะครับน้องห้ามเข้านะครับอยู่ขอบนอกครับ
เพราะว่าถ้ากัดท่านี้มันจะไม่โดนนะดิ
ก็ถ้าทำท่านี้ก็จะโรแมนติกไปหน่อยอะสิ
ถ้าทำท่านี้ก็เป็นแพะอะดิ
ก็ถ้ากัดท่านี้มันจะเหมือนหนังอินเดียไปหน่อยดิ
ก็ถ้าโดนท่านี้ก็สบายเลยดิ ได้ครับได้ครับ
เออดีดี เพราะว่าท่านี้จะไม่ได้เรียกกัดแต่เรียกหมัดนะดิ
ถ้าทำท่านี้ก็มีวินัยเลยดิจับแถว
ก็ถ้ากัดท่านี้มันจะเหมือนเรโทรสเปกอะดิ